ปิดฉากเมสซี่กับบาร์เซโลนาอำลาทั้งน้ำตานะครับ นี่ถือได้ว่าเป็นข่าวช็อกโลกนะครับ กับนักเตะที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลก ต้องอำลาทีมบาร์เซโลนาที่เหมือนเป็นบ้านของเขานะครับ เราลองไปดูความสำเร็จที่เขาได้ร่วมสร้างกันมาตลอดหลายสิบปีนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เมสซี่ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนามากถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นัดนะครับทำประตูมากถึง หกร้อยเจ็ดสิบสอง ประตู แอสซิสต์ สามร้อยห้า ครั้ง รางวัลในนามสโมสรมีตั้งแต่ลาลิก้าลีก สิบ สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สี่ สมัย โกปาเดเร เจ็ด สมัย ซูเปโกปาเดเอสปัญญา แปด สมัย ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ สาม สมัย และแชมป์สโมสรโลกอีก สาม สมัย ผลงานส่วนตัวครับ บัลลงดอร์ หก สมัย ยอดเยี่ยมยุโรป สาม สมัย ยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสร สิบ สมัย แล้วก็รองเท้าทองคำอีก หก สมัยนะครับ เมสซี่จะเดินทางไปร่วมทีมกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เราก็ขออวยพรให้เขาประสบความสำเร็จและยังมอบความสุขให้กับแฟนบอลทั่วโลกอยู่ครับ